เอาไว้แล้วก็ถ่ายพรีเวดดิ้งเอาไว้เนี่ยทางร้านที่ชลบุรีบอกยังไม่ทันจะส่งมาให้เลย เช้าวันที่ 9 ธันวาคมหลังเกิดเหตุเนี่ยเมื่อเย็นวันที่ 8 ธันวาคมคุณอ้ำก็ส่งข้อความไปบอกโดยใช้ message Facebook ของน้องนัท บอกไม่ต้องส่งชุดมาแล้วนะ ทางร้านก็ถามว่าทำไมล่ะ ก่อนที่ทางร้านบอกจะได้ยินข่าวร้ายแล้วก็เศร้าเหลือเกินเจ้าบ่าวบอกว่า เจ้าสาวเสียชีวิตแล้วนี่เขาก็ส่งชุดมาให้นะครับแล้วก็ภาพพรีเวดดิ้งต่างๆคุณอ้ำก็เลยนำมาไว้ ที่พื้นที่ ตั้งศพของน้องนัท
อืม
นี่ฮะ ปกติต้องอยู่ที่งานมงคลสมรสที่โรงแรมเนาะ25 ธันวาคม
ค่ะ
ส่วนรอบๆเมรุเผาศพนะครับ วันนี้เพื่อนๆของน้องนัทแล้วก็คุณอ้ำด้วยเพื่อนๆคุณอ้ำด้วย นำรูปถ่าย
มาเก่าเพื่อละพ่อเจ็บ
พรีเวดดิ้งนั่นแหละ
หืม หืม
ย้ายมาตั้งที่รอบเมรุฌาปนกิจศพ
หืมน่ะ อืมอืม
ก็มีการประดับดอกไม้เอาไว้ด้วย มีพญาหงส์สีขาว4ตัวประดับทางขึ้นเมรุด้วยซึ่งหมายถึงพาหนะ ที่จะช่วยนำดวงวิญญาณน้องนัทขึ้นสู่สวรรค์ เลยนะฮะ
ไปนอนไป ไปนอนไป นาน หลิน
ไม่มีความ เป็นของจริงเป็นจังอย่าง